ก็เลยสมุดก็ ตนี้ไอ้แกยเฮดวิดีโอซันเดย์นะนะ เฮดวิดีโอซันเดย์เฮกว่าเอาไว้ ที่เราชูเลสิกายาที่เราชูป่ะเนี่ย คันนี้เฮดเลเอาไว้ได้เลเพียม อ่าที่เราชูเล เพีย เลตะโกเด็กนี่ก็เลยเราว่าเราเฮ้แต่มือตะกอกว่าเปียอะไรตะโก คันนี้เฮ เฮตูเลเอาไว้ได้ ตอขับเพียเลยเนาะ แกได้ก็ว่าเราเฮดกว่าแต่มือตะโกครั้งนี้นะเว้เฮ ตูเลทีละชู บัวทีละชูเลยเจ้ อะคนเนี่ยเว้เกลตะกี้ด้วยมั้ง คนเนี่ยเกลตะกี้ด้วยไม่ไม่ที่พวกโลที่พวกโลเว้ดูกว่ามือตะโกกว่าเปียเนี่ยเละๆเนาะ อิเนี่ยเฮตูเลเลคอเทนะ เลคอเท ก็เอาดโคตรเพลเพล อ๋อ เรื่องเล็กปลาเลยโอ้เดต้นจันผาเนี่ย จันผาเนี่ยจ้ะแค่ไล่จะโต จะแล้วก็เดี๋ยวขอล่าเนี่ย ก็จะไม่เดี๋ยวขอล่าบ้านก็อะไรตักไหลอยู่กับจันผาเนี่ยทุกอ่ะโอ้เลยเล็กปลาเลยตักตักไหล เอาขึ้นมาเนาะ ให้กว่าไอ้หมอทีตะโลเอาไว้ให้ท่อเลย เลบูเนาะกว่าญาอามันก็ ญาอามาเพเตกดูกว่ามึงก็ แกได้ดอเอาไว้เลือพลังนะแกไว้ที่เราชูพูดพูดมาเอาไว้ที่เปิดเพลเลเลยอ่ะปูละมั้งแค่โฟเลยก็ช่วย ดูกว่าเนาะดูกว่ามือก็ แต่แค่จบว่าญาชาเลย อ่ะคนเนี่ย อีดูกว่ามือก็อีที่มาแต่ไว้อะดูดูเนี่ยก็ได้ น้องก็ที่ช่วยละมั้ง น้องก็ญาบูผ่านโดเนี่ย ญาโดเลยเลย แต่มือก็ดูก็ที่ว่าแต่เนาะ น้องก็ก็ดูกว่ามือก็ อีจีละจีละบุว่าบ่ได้จีละว่าแต่ไกลบ่ดอพายโย แต่ไกลบ่ดอพายโย เออญาเลยเลยแต่ไกลกว่าญาปลาบ่ดอ ญาปลาเนาะแต่ไกลญาปลาเนี่ย
ไม่ว่า
เดบูผ่านโดย แล้วให้ดูกว่ามือก็
ยับเลยยับเลย
อีเนี่ยให้เราตื่นเลยเอาไว้ได้ แค่ที่เปิดแล้วเลยเร็วเลยเนี่ยกว่าใหญ่มือก็เปิดแล้วเพลิวแค่เอาไว้ โคโคคลิปแรกก็ฉุนเนี่ยโคเอาวานเพื่อเดี๋ยวบอลเพื่อเนี่ย ไอ้ก็ฉุน เรือเรือตันลุยดินกว่าเนี่ยเลยเรือเลย คนเนี่ยแกได้คาเมราย่อยตัดขายแกได้ดูเลยเนี่ยพลาดเซบะเนี่ย เนี่ยเลยเลยเทียเปิดแล้วเลยเลบุนะเทียเปิดเร็วแกได้ทีละ อามาเทียเปิดเร็วฮะคนเนี่ยแกได้โอ้เด้อแต่ยอคันนั่นแกที่ท่อเนี่ยนะ ไม่แต่จุคันนั่นแกเอาไว้ดูเราแพ้แต่จูดูดูที่เราไม่เลยแต่ยอคันนั่นแกโอ้เด้อท่ออร่อยมา ให้ดูกว่ามือกู ตั้งแต่เดินญาโดราเนี่ยแต่เฮดอเตอร์เฮโจเฮดโจว่าญาชาเด้แม่เราโจญาชาเด้ก็เบื่ออะไรมือกูกว่าเด้อ ญาโดราเลย ကွာကလာကဲဒါရှုခလေကေတော့คลีคือยืดอะไรเลยพอดีเนี่ยกว่าทกว่าเลยเลยเนี่ยไม่เลยอีพูดโฮเลยกันก็ลีลาเลยลุ่นฮะ ตัวเราก็ลีลาเลยลุ่นก็แบบ เราบอกความด่าเกยว่าลีลาเสียว่ามึงน่ะเจ๋งยากไหมตัวอย่างเนาะ คนเนี่ยแย่ดอกตมุดก็เว แลกว่าเราอีตามูเล YouTube จะมาแต่เฮเราเลยกันยก็เนี่ยแกได้ยโฟเสียเกดด้วยเนี่ยแต่เราว่า YouTube เกกลัวเลยอ่ะเวลา แต่เลยทอดทอเลย YouTube เนี่ยตมุดก็แล้วแก YouTube อยู่ไหนแต่ก็เราแต่เราว่าไปแต่ว่าအကဲကလောမ ခုနေဒီဟဲလာလေးဝရဒိုဘလဘခါလေရဟာလုခလုကွဲလေဝဒါလေဖျာလေတီလချူနော်တခါပညတဲ့လေတီလချူမနော်အကဲဒါလေဟဲဒါချာအောကိုဒါလေဂျီကိုဟာကိုဒါကိုလေတီလချူမနော်အခုနေဟဲကွာနေတမဲလေတီလချူအထော်ပါမအကဲတီလောတော့တော့လေမင်းတော့မင်းတော့အရေဒိုလေအကဲဒါတီဟဲထော်လေလေဘူးမဟဲတော့လေဘူးနာလေဖာတော့လေဘူးနာ ကဲဒါလေ အခောတီဒီလို့တဲ့ညလေလေ อีกโดดกว่าในมุดก็เลยเอาไว้ญา คนในแต่แท้จะว่าอาชารอมุดก็ที่ว่าแค่ที่เพโคลาเนาะ อุ้ยญาโดเลเลเนี่ยบบบปรีบาเนจิเดโกเนี่ย ညလေလေဟဲ့တေကလည်းကျူတယ်အော်ကြီးကြเออ ညဘိုဒိုခိဘိုဒိုနေဝေအော်ကွီတာရနေနော်ပရိပါ เฟ โดเนกว่าสมุติโกเอาไว้ทีลอชูน่ะ เลเลคลฟีเลยอาแกได้เริ่มก็เลยถ้าตาตาพอคนน่ะแกได้ทีเปอร์ลิวมาแล้วพลาเลยอาแกได้ อลออลอแล้วตาพลาผ่ายย่อยอ่ะอาแกได้ คนเนี่ยเราว่าเลยแล้วว่าตาพลาไปตีว่าเกลดว่าเนี่ย เกลดว่าเนี่ยโอ้เลยตาพอคนละบัดดูละเนี่ยมุดก็กว่าดอกอย่าง เนาะนะก็แบบเนาะคือมา สมมุติก็แม่ดอยให้หาด้วยให้หาเนี่ยหมอแกได้เลิก เตกายะเพียเนาะเตกายะเพียเนาะ ตลอดเวแกทีละชูละข้อหลอดมาเนี่ย เวลาตลอดเพื่อไม่ตลอดแต่พลาเราไม่เตะทีละชูละจะน่าเนาะ เตผัดโดดเลย โอ้เลยตาพอคนน่าเด้อ เลยจะกูน่ะบ่เออ
အော်မီအော်မီဘာဘာခါပွားခါပွားခါအဝဲ exercise တဲ့မပူစီအော်
မ
ဒီတဲ့ခါနဲ့ခါလာ
อ๋อ
ခါနဲ့အာမသာတူပါဒီတော့ဟာဒီညာဝကညောတာဝက ညောအာကနောအာဝအဝဲအော်ဘူရ
မ မ
ကတဲ့ဝအဝအော်ကူလာ
อ๋อนั่นหลุดเดียนะ
အော်ကူလာအော်ကူဝကညောအာဝအဝဲတကဝကညောအာတမီလာ
မ
ဝကညောဟဲအာအော်ကူအာဝကြီးတော့မာအော်ကူလာ
ရရဖူတော့ခါလေကျလဲလေအကေကလိုလာအေးပါပုံညာတဲ့အိုအိုဘလာရ အိုနဘလာနော်
ဟမ် ဟမ်ဒီပါ အကချ အကချလို့အဝါဒူဖုနေပွား
အေးဝန လိုတီးတယ် မ
ဖုနေပွားရဲဝဖုနေပွားဟဲအဝဲတီလီ
မ
အဲတဲ့ကောရဲနေဘခုနီခု နီအော်လီ
อ๋อนั่น လိုတီးတယ်
ဖု ဖုနေပွားအော်ရဲနီနော်
လေချက်တော့လေ
ခိုင်းတယ်ခန့်လာ
อืม
ဒီတော့ဟမ်ဒီတော့
เออนั่นလိုတီးတယ်
ဘာသာမဟမ်ခုနဖွာခုနဖွာ ပွား
เออ แต่ကိုနာဒူနာ
ကိုတူကတင်ညာပါအဲ
ကိုနာဟိုရာဟိုရာဟိုရာ
အမောအော်ဒါရလေဝတဟဲမဘူးလေ
อ๋อ
ဝါအဲတကညောအဲဟဲမဘူးအဲအဲဟဲမဘူးအမောပွားဘာမလေလေအဟိလေလေခါတိတိကြချာ
อืมอืม แต่ที่จัวกูนะบ่ละ
အော် လေတိတော်ဦးစီးဌာနတဲ့လေပါမိုင်းအော်အော်အမောပွားအော်အဲတောင်
อ๋อ
ပွားဖဲဘူးတောင်တောင်ဝဘူးတော်
อืมอืมอืม
တသူအော်တော်မင်းညာလာ လေကောလာဝကောအဝေါအဘော
เนี่ย อ๋อ
အသူအသူနဲ့အခြေကတလာ
แต่แต่กลายชื่อเธอล่ะ
ဟမ်တဲ့အသူနဲ့အမျိုးအသောသမင်းညာ
อ๋อ
အဝါအဝါဒီအောအဝါအောအက်စကီမို
อ๋อ
ယစ်ယစ်ကဲနမ်ခဲနဲ့ အိုင်
อ๋อเออ
အချုံတဖာတဖာသာဘုံလူဘညာ
เออ
တိုင်လေတတူတတူတူတူနဲ့အခြေကတလာ
แต่แต่กลายอยู่ก็มีควายด้วยนะ
သိညာပါ
เนาะมีควายเนาะ แล้วโอ้ดอกโบวันเนี่ย
နာ
อืมโกโบวันอยู่ก็มีควายแล้วไง
မိခွာ
อืม
အတကြီးအောင်မမီ
อาเกระอโดมา
နာ
อืม
အော်
อาเกระจะเลยเล ตาซูละซูမျိုးနဲ့အဝဲအဒုတ်တရမျိုးလာမ
အဝ
อืม
ဒီအတနာအဝါတော့ဝ
เออအစနာဝါအိုနေနေ
မဲလေးရှိ
ကိုဘလနေ
ဒူဒူဒူကြ
อืมအဒုတ်တလာမတကလာ
နာ
อืม อาแกได้ตระกูลที่ใหญ่สุดในหมีดำแล้ว ตั้งแต่แกหมีขาวเนี่ยเอ้ยหมีหมีควายเนี่ย
สามอย่างแหละมีสีขาวมีสีเหลือง มี ที่ไหนที่ไหนก็
โอเค ยกับปาเต้ยตามูปุเปชบะจนะအခုနေဝဒတမှုကိုဝဒလေတသူပိတဖွေတာလေ YouTube ရနာကဲဒါနော်ယကပါတေးတမူပဲလားဘိုင်ဘိုင်တပ်လီတော့မ။